สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Good afternoon, class. สมาชิกคนเดิมๆนะคะ ที่เข้าห้องเรียนตรงเวลาเนาะทีมงานเดิมนะคะ ทีมงานนี้ เยี่ยมที่สุดทีมงานนี้ โอเค สมาชิกก็ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเริ่มเรียนกันเลยแล้วกันนะคะ วันนี้ตอนแรกคุณครูสั่งนักเรียนว่ายังไงนะ เมื่อวานคุณครูบอกว่าฝากให้นักเรียนไปอ่าน เนื้อหา อ่านเนื้อเรื่องในหน้าที่ แปด ในหนังสือ workbook ใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้คุณครูขอคั่นด้วยเรื่องนี้หน่อยละกันนะคะ วางเนื้อหาตรงนั้นไว้ก่อน คุณครูจะสอนความรู้เพิ่มเติมให้นักเรียนนะคะ ที่มันนอกเหนือจากในหนังสือ มันคือตัวนี้ค่ะ W H I L E อ่านว่า while while ทุกคนลองฝึกออกเสียงนะคะ โดยไม่ต้องเปิดไมค์นะลูก while ตัวนี้อ่านว่า while มีเสียงตัว L อยู่ในคอด้วยนะคะ ตัว L มีเสียง L อยู่ เหมือนเราพูดลอลิงเลอะเลอะแต่ว่าไม่ต้องออกเสียงเลอะอะค่ะอืมอืมไม่ต้องออกว่าเลอะออกมานะคะ while while ตัวนี้คล้ายกับ when ใช่ไหมจำ when ได้ไหม W H E N when น่ะ เจ้าตัวนี้ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกันค่ะวันนี้ ยังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ past con กับ past sim เหตุการณ์ที่เกิดก่อนเป็น past con เหตุการณ์ที่เกิดมาแทรกเนี่ยก็คือ past simple ทำไมยังอยู่เรื่องนี้อ่าเราสามารถใช้เจ้าตัวนี้มาเชื่อมเชื่อมประโยคแทน when ได้ เด็กๆเราสามารถใช้ตัวนี้มาเชื่อมได้ เผื่อนักเรียนไปเจอในข้อสอบนะคะ อาจจะไม่เจอ when ก็ได้ แต่จะมาเจอตัวนี้แทนค่ะ while คุณครูก็เลยสอนเพิ่มไป เพราะว่าปีนี้เรียนอยู่ป .หก แล้วใช่ไหม อาจจะมีการไปสอบเข้าโรงเรียนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยสอนเพิ่มไว้ ซึ่งในหนังสือไม่มีให้นะ while สามารถใช้เป็นตัวเชื่อมใน past continuous tense กับ past sim ได้ เหมือนที่คุณครูบอกเลย แปลว่าในขณะที่ มีความหมายเดียวเท่านั้นค่ะนักเรียน while แปลว่าในขณะที่ when น่ะ when จำได้อีกไหม when มีสองความหมายจำได้ไหม when มีตั้งสองความหมายก็คือในขณะที่กับตอนที่ แต่ while น่ะง่ายกว่าอีกค่ะนักเรียนมีความหมายเดียวเลย แปลว่าในขณะที่ตำแหน่งการวางของเขานักเรียนจำไว้เลย ถ้านักเรียนเห็น while ในข้อสอบนักเรียนรู้ไว้เลยนะ อยู่ในเรื่อง past continuous tense ใช่ไหมถ้าเห็น while ปุ๊บนักเรียนรู้เลยว่าคำนี้วางไว้หน้า past continuous tense เท่านั้น โอเค while ใช้วางหน้า past continuous เท่านั้น ต่างกับ when เนาะ when เขาวาง past หน้า past con หรือ past sim ก็ได้ แต่ while เนี่ยวางได้แค่หน้า past continuous เท่านั้น ตัวอย่างการใช้ค่ะ จากภาพนี้แหละ คุณครูจะเอาภาพนี้ที่เราเรียนเรื่อง when กันใช่ไหมคะ เอามาใช้ค่ะ เปลี่ยนจาก when เป็น while จากประโยคแรกใช่ไหมว่าเจนนี่กำลังทำอะไร เหตุการณ์แรกที่เกิดก่อนก็คือเจนนี่กำลังนั่งอยู่บนม้านั่ง แล้วเราเชื่อมด้วย when ค่ะ When it started to rain ด้านหลังเป็นเหตุการณ์ที่มาแทรกก็คือฝนตก คุณครูใช้ when อยู่ใช่ไหมคุณครูจะเปลี่ยน เปลี่ยนจากใช้ when เป็นตัวนี้ค่ะ while ก็ได้เหมือนกัน แต่อะไรเปลี่ยนไปคะทุกคน ประโยคสลับกันค่ะนักเรียนเห็นไหมว่าประโยคสลับกัน จากที่ด้านหน้าเป็น past continuous เพราะว่ามี was แล้วก็มี verb ที่เติม ing จากตอนแรกมันอยู่ข้างหน้าใช่ไหม มันกลายไปอยู่ข้างหลังค่ะ สลับตำแหน่งกัน เพราะถ้าเราเชื่อมด้วย while มันต้องอยู่ข้างหน้า past continuous เห็นไหมนี่ ถ้าคุณครูเอา while มาเชื่อมแทน when มันต้องนำหน้า past con past con เลยมาอยู่ด้านหลังแทน It started to rain while Jenny was sitting on a bench. ฝนมันเริ่มตกในขณะที่เจนนี่กำลังนั่งบนม้านั่ง ความหมายมันเหมือนเดิมใช่ไหม จากประโยคแรกบอกว่า เจนนี่กำลังนั่งบนม้านั่ง ตอนที่ฝนมันเริ่มตก ต่างกันยังไงลูก ความหมายก็คือเหมือนกันกำลังนั่งอยู่บนม้านั่ง แล้วฝนมันก็ตกแทรกมา เดี๋ยวลองไปดูข้อต่อไป อืม ลืมเปลี่ยน ลืมลบนะคะ เดี๋ยวลบปากกาก่อน ข้อที่สองกันบ้าง คุณครูเขียนโครงสร้างเอาไว้ให้นะ โครงสร้างอันนี้มี verb ing ค่ะ มี was were แล้วก็ verb ing ก็คือ past con ใช่ไหม ส่วน subject บวก verb ช่องสองก็คือเป็น past simple อันดับแรกคุณครูจะใช้เป็นอะไรก่อน คุณครูจะเขียนด้วยอะไรก่อนแป๊บหนึ่งอ่า จากประโยคนี้ค่ะ เห็นไหม คุณครูไม่ได้ใช้ when แล้วนะ วันนี้ครูไม่ใช้ when แล้ว It started to rain ประโยคนี้ทำไมมาขึ้นหน้าคะ นี่ประโยคนี้เป็นอะไรลูก เป็น past sim ค่ะ มีประธาน started เป็น verb ช่องที่สองค่ะ เป็น past sim เนาะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลังอ่ะ คุณครูมาเขียนก่อน เพราะว่าคุณครูเชื่อมด้วย while อะ while ต้องตามหลังด้วย past con มันจะอยู่หน้า past sim ไม่ได้ It started to rain while Andy was drinking some water. ฝนมันเริ่มตกในขณะที่แอนดี้กำลังดื่มน้ำ แล้วทีนี้คราวที่แล้วคุณครูสอนโดยเอา when ไว้หน้าใช่ไหม แล้ว while วางไว้หน้าประโยคได้ไหมคะ ได้เหมือนกัน ถ้านักเรียนไม่อยากสับสนในการสลับตำแหน่งประโยค นักเรียนสามารถเอา while ไว้หน้าประโยคก็ได้ แต่ต้องตามด้วยอะไร while ต้องตามด้วยอะไร ตามด้วย past con เสมอจำได้ใช่ไหมหลักการใช้ตามด้วย past con ดังนั้น นี่ while Andy was drinking some water ก้อนนี้ก้อนนี้ทั้งก้อนเป็นอะไร เป็น past con แล้วใส่คอมมาคั่นค่ะ ถ้า while อยู่หน้า ต้องใส่คอมมาคั่นระหว่างประโยค แต่ถ้าอยู่ตรงกลางต้องใส่ไหม ต้องใส่คอมมาไหมทุกคนถ้าอยู่ตรงกลาง ไม่ต้องใส่ เออ แค่นั้นแหละหลักการ ถ้าเอา while ไว้หน้าใส่คอมมาคั่นด้วย While Andy was drinking some water, it started to rain. ความหมายเหมือนกับตอน when อยู่หน้าเป๊ะๆเลย ในขณะที่แอนดี้กำลังดื่มน้ำฝนมันก็เริ่มตก ความหมายเหมือนกันเป๊ะ แล้วแต่นักเรียนจะเลือกใช้ นักเรียนอาจจะเห็น while ในข้อสอบของคุณครูด้วยก็ได้ สักสองสามข้อ นักเรียนอาจจะเจอมันนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังนะ อะไรที่อยากจดก็จดได้ค่ะ ต่อไป อีกสักตัวอย่างสองตัวอย่างนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้นักเรียนลองฝึกทำแบบฝึกหัด ข้อสามแล้วค่ะ มาถึงข้อสามแล้ว คุณครูจะแต่งประโยคว่าเคทกำลัง เดินเล่นในสวนสาธารณะ ใช่ไหม กับเหตุการณ์ที่มาแทรกคือฝนมันเริ่มตก ถ้าคุณครูเอา while ไว้ตรงกลาง คุณครูต้องขึ้นต้นด้วย past sim ก่อน อ่าคุณครูขึ้นอันนี้ก่อน โอเค sorry อ่ะเอาอันนี้ก่อนนะคะ ตามที่คุณครูตั้งมาก็คือ คุณครูเอา while ไว้หน้าประโยคค่ะ แล้วตามด้วย past continuous while Kate and Scott were ใช้ were เพราะประธานสองคนนะคะ were walking in the park ขณะที่เคทและสกอตกำลังเดินเล่นในสวนสาธารณะ เหตุการณ์ที่มาแทรกนักเรียนใส่คอมมาคั่นค่ะ แล้วก็ตามด้วยประธานแล้วก็verb ช่องสองได้เลยก็คือ It started to rain ขณะที่เคทกำลังเดินเล่นในสวนสาธารณะ ฝนมันก็เริ่มตกนะคะ ความหมายเหมือนเดิม ถ้าใครถนัดเอา while ไว้ตรงกลาง นักเรียนยกไปทั้งก้อน นักเรียนยกยกไปทั้งหมดส่วนหน้านี้เลย นักเรียนยกไปเลย เอาไปไว้ตรงกลางก็ได้ แต่เอาอะไรมาไว้หน้าแทน เอา it started to rain เอา past sim ไปไว้ข้างหน้าแทนนะคะ ก็จะได้เป็น it เขียนตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ อยู่ตัวแรกของประโยค It started to rain while Kate and Scott were walking in the park. ฝนมันเริ่มตกในขณะที่เคทและสกอตกำลังเดินเล่นในสวนสาธารณะ เห็นไหม นักเรียนสังเกตชื่อคนค่ะ เคทกับสกอตต้องเขียนตัวพิมพ์ใหญ่เสมอนะคะ ชื่อคนต้องเขียนต้นขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เสมอ เพราะเป็นชื่อเฉพาะ ไม่ว่าชื่อใครก็แล้วแต่ ชื่อปังปอน ชื่อแพมก็ต้องเขียนขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของประโยคนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ ข้อที่สี่ใช่ไหมสกอตเนี่ยกำลังคุยโทรศัพท์ของเขาอยู่ ตอนที่ฝนมันตก ถ้าคุณครูเอา while ไว้ตรงกลาง ดังนี้ค่ะ ด้านหน้าต้องเป็น past simple It started to rain while Scott was talking on his cell phone. ฝนมันเริ่มตกในขณะที่สกอตกำลังคุยโทรศัพท์ของเขา แปลว่าในขณะที่ได้ความหมายเดียวนะ ดังนั้นมันจึงต้องตามหลังด้วย past con สลับเอา while ไปไว้หน้าแล้วกัน คุณครูครับผมถนัดเอา while ไว้หน้าครับจำง่ายดี While Scott was talking on his cell phone แล้วก็ใส่คอมมาคั่นค่ะ It started to rain. ฝนมันก็เริ่มตก นักเรียนถนัดแบบไหน จะเอาไว้ตรงกลางหรือตรงข้างหน้าก็แล้วแต่ แต่ว่าต้องตามหลังด้วย past continuous เสมอ อ่ะเดี๋ยวคุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนค่ะ วันนี้จะเร็วนิดหนึ่งนะ นักเรียนเตรียมสมุดกับดินสอค่ะ ขอเป็นดินสอก่อนนะคะเผื่อแบบผิดพลาดจะได้แก้ไขได้ อ่าโอเค เอาเล่มบางขึ้นมาครับเพราะคุณครูมีแบบฝึกหัดให้ทุกคนทำลงไปในสมุดค่ะ ทำในคาบเลยแล้วกันนะคะ เพราะเราเหลือเวลาเยอะนะคะ เตรียมหรือยัง ทุกคนไหนใครเปิดกล้องแล้วโชว์ให้คุณครูดูซิว่าหนูมีปากกาเออมีดินสอแล้วก็สมุดแล้วนะคะ ให้เพื่อนให้เพื่อนไปหาก่อน คุณครูขอข้ามอันนี้ไปนะ นี่คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนี้ลงไปในสมุดค่ะ What happened? What's wrong? อ่านักเรียนเขียนวันที่ไว้ได้เลยค่ะ เขียนวันที่วันนี้ไว้ได้เลยด้านบน เขียนเป็นอีกไหมวันที่ เขียนย่อก็ได้ลูกอ่ะเขียนวันที่ย่อๆก่อนก็ได้ แล้วนักเรียนเขียนตรงกลางหน้ากระดาษด้วยคำสั่งนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะแชร์ให้ว่าคุณเขียนยังไง นี่ค่ะ สมมุติอันนี้เป็นสมุดของนักเรียนนะ นี่ คุณครูขอเว้นวรรคให้นักเรียนเห็นชัดนิดนึง มันจะขึ้นตัวสีน้ำเงินเพราะว่าคุณครูเว้นวรรคห่างนะคะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนเขียนโจทย์ตั้งไว้อย่างนี้เลยค่ะ เสร็จหนึ่งข้อแล้วก็ต้องตอบแล้วก็ขีดเส้นใต้นะคะ Answer the question ตอบคำถามค่ะ นักเรียนต้องตอบคำถาม คำถามมาจากไหนรู้ไหมคะ คำถามมีสองคำถามด้วยกัน ง่ายๆ นักเรียนต้องเลือกว่านักเรียนจะใช้คำถามไหนไปถามแต่ละข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งคือภาพนี้ค่ะ ครีม ผู้หญิงคนนี้ชื่อครีมค่ะกำลังหลับอยู่ คุณคลามกำลังกินอยู่ วินกำลังกระโดดอยู่ค่ะ เข็มกำลังรดน้ำต้นไม้ค่ะรักโลก แพม แพมกำลังนั่งยิ้มอยู่นะคะ นั่งอยู่ และอลิสค่ะมาจากไหนไม่รู้นะคะ เด็กผิดห้องค่ะ มานั่งอ่านหนังสืออยู่ค่ะ คุณครูให้คำถามมาบรรทัดที่เป็นสีขาวกับดำค่ะนักเรียนเห็นไหมคะด้านบน บรรทัดแรกถามว่า What was he doing when he heard the noise? What was he doing when he heard the noise? เขากำลังทำอะไร ตอนที่เขาได้ยินเสียงดังรบกวน นักเรียนสังเกตประธานค่ะ ประธานในประโยคคำถามสีขาวอ่ะ ประธานเป็นอะไร เป็น he ใช่ไหม นี่ ประธานเป็น he ประธานเป็น he ดังนั้น นักเรียนจะสามารถเขียนคำถามนี้ได้ก็ต่อเมื่อ ภาพนั้นเป็นผู้ชาย คุณครูกำหนดข้อให้เลยแล้วกันนะคะ ข้อที่หนึ่งคือภาพครีมค่ะ คุณครูให้คำศัพท์มาแล้วค่ะ อยู่ไหนคะ อยู่ใต้รูปค่ะ คำศัพท์อยู่ใต้รูป เป็นคำศัพท์เป็น verb ช่องที่หนึ่ง สอง วินเป็นข้อที่สามนะคะ คุณครูไม่ไม่ได้หมายไม่ได้หมายถึงให้ให้ตอบนะ หมายถึงตัวละครในนี้ค่ะ สี่เป็นข้อเข็มนะคะกำลังทำอะไร ทุกคนมีตัวละครอยู่ในห้องจริงๆใช่ไหมคะอันนี้ อันนี้ทุกคนมีตัวละครอยู่จริงๆ ยกเว้นอลิสนะคะ ที่ไม่มี มีหกข้อด้วยกัน คุณครูจะเฉลยข้อแรกให้ละกันนะคะ นักเรียนจะได้ไปทำห้าข้อ ข้อแรกเป็นผู้หญิงค่ะ ข้อแรกเป็นผู้หญิง นักเรียนจำรูปนี้ไว้นะ คุณครูจะแต่งประโยคคำถามว่า ข้อนี้ค่ะ What was she doing when she heard the noise? หล่อนกำลังทำอะไร ตอนที่หล่อนได้ยินเสียงดังรบกวน หล่อนกำลังทำอะไรคะ หล่อนกำลังนอนหลับใช่ไหมคะ หล่อนกำลังนอนหลับ อ่า ดังนั้นนักเรียนตอบโดยใช้ while มาเชื่อมค่ะ คุณครูแต่งประโยคคำถามโดยใช้คำถามสีดำใช่ไหมเมื่อกี้ นี่คำถามสีดำคุณครูใช้ประโยคคำถามสีดำเพราะว่าภาพนี้เป็นผู้หญิง อ่า ต้องใช้คำถามสีดำ และเวลาตอบตัวอย่างค่ะ คุณครูขออ่าแล้วแต่เลยว่าใครจะเอา while ไว้ข้างหน้า หรือใครจะเอา while ไว้ข้างหลังก็แล้วแต่ เออไม่ใช่ข้างหน้าข้างหลังนะ ข้างหน้ากับตรงกลางนะคะ คุณครูถนัดเอาเจ้านี่ไว้หน้าค่ะ while while แปลว่าขณะที่ใช่ไหม เดี๋ยวขอเปลี่ยนปากกาก่อน เป็นสีน้ำเงินนะคะ คุณครูจะแต่งประโยคว่า ขณะที่ครีมกำลังนอนหลับ หล่อนก็ได้ยินเสียงดังรบกวนค่ะคุณครูใช้ while ไว้หน้า while ดังนั้นตามด้วย past continuous ใส่ประธานก่อนค่ะ she she ใช้กับ was แล้วเอา verb ช่องที่หนึ่งที่คุณครูให้มาค่ะ อยู่ไหน ใครหา verb ช่องที่หนึ่งเจอบ้าง หาเจอไหมหาเจอไหม อยู่ใต้รูป
Sleep
ใต้
Sleep.
sleep ค่ะ S L E E P S L E E P เติมอะไรคะ I N G ค่ะแปลว่ากำลังนอนหลับ ในอดีตนะ นี่ตอนนี้พูดถึงเรื่องในอดีตนะคะ ไม่ได้ทำอยู่ตอนนี้นะ เมื่อวันที่แล้วค่ะ เมื่อสองสามวันที่แล้ว While she was sleeping หล่อนกำลังนอนหลับ แล้วก็เชื่อมด้วยประโยคที่มาแทรกค่ะ ใส่คอมมาคั่นก่อน เพราะว่า while ของครูอยู่หน้าค่ะ While she heard the noise heard the noise คุณครูเอามาจากไหน เหตุการณ์ที่เอามาแทรกเอามาจากไหน อยู่ในประโยคคำถามสีดำเลยค่ะ นี่คือข้อที่หนึ่งคุณครูเฉลยข้อหนึ่งให้แล้วนะคะ อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะคะ ได้ไหม ยากไปไหม ยากไปไหม มาดูคำศัพท์ก่อนไหมคำศัพท์อยู่ด้านล่างค่ะ sleep แปลว่าหลับ
ง่าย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 
eat กิน jump กระโดด water รดน้ำได้นะ ไม่ได้แปลว่าน้ำอย่างเดียว sit นั่ง read อ่านค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปทำในหน้าที่เป็น Word ให้ดูนะ ว่านักเรียนต้องเขียนลงไปในสมุดอย่างไรให้มันเรียบร้อยนะคะ ลองดูลองดูว่าป .หก แล้วทำได้ไหม เสร็จแล้วข้อที่หนึ่งค่ะ นี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่เป็นตัวอย่าง While she was sleeping, she heard the noise ขณะที่หล่อนกำลังหลับ หล่อนได้ยินเสียงดังรบกวนนะคะ หรือใครไม่ถนัดเอา while ไว้หน้าได้ไหมสลับเอาไปไว้ตรงกลางได้ไหมได้ค่ะ นักเรียนยกมาทั้งทั้งก้อนเลยนะ ถ้าใครจะตอบอีกแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนครูก็ได้ยกประโยคหลังมาไว้หน้านะคะ นี่ เอาประโยคที่เป็น past sim วางไว้ข้างหน้าก็ได้ ประธานเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ แล้วก็เชื่อมด้วยอะไรคะ while โดยที่ไม่ต้องใส่คอมมาแล้ว ถ้าเจ้านี่อยู่ตรงกลาง แล้วอย่าลืมเปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์เล็กค่ะ สีม่วงนี่คือตัวอย่างนะคะ ข้อแรกนักเรียนลอกไปทั้งสองแบบเลยแล้วกันค่ะคำตอบ ส่วนข้อสองถึงหกนักเรียนตอบวิธีเดียวก็ได้ นักเรียนฝึกแต่งข้อสองสามสี่ห้าหกไปพลางๆนะคะ เข้าใจวิธีการทำไหมอ่ะเดี๋ยวภาพนี้คุณครูจะทิ้งไว้เท่านี้เลยแล้วเดี๋ยวคุณครูส่งงานนี้เข้าไปในไลน์นักเรียนให้นักเรียนทำในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่งเข้ามาในสกูไบได้เลยโอเค ถ้าเสร็จวันนี้นะคะแป๊บนึง